เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า อ่ะเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เปล่ากูถ่ายวิดีโอ
โอ้โห
เอ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน MK Lotus คลอง 4มาเลี้ยงส่ง ปลั๊กไฟทหาร อากาศ <coughs> ปลั๊กไฟวันที่ 1 พฤศจิกาปีนี้55เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมากลับมาดูอีกทีปี2ปีข้างหน้าว่า ปลั๊กมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
เรียน
ตอนนี้ทำผมทรงกะลา หน้าดำ
ต่อไปจะเป็นผมเกรียน
ไว้หนวด
เฮีย
ก็ไอ้สัตว์ เหี้ย
แล้วไปเมื่อไหร่กลับเดือนหนึ่งป่ะหรืออาทิตย์หนึ่ง
เดือนกว่า
เดือนกว่าถึงจะได้กลับ
2 เดือนแหละ
กลับมาปุ๊บไม่มีใครอยู่บ้านนะเขาไปเที่ยวกันหมด
เออ
ทิ้งเลย
ทำไมอ่ะ
จริงไง
ทิ้งแล้วไง
ปีใหม่พอดีเลย
อ๋อ
ปีใหม่ดีไม่ปีใหม่ไม่แน่ปีใหม่ก็ไม่ได้ออก
อะไรวะน่ะ หูไฟใหญ่มากอะ
เขาบอกตอนที่หนูเข้าไปไปผัดสองมันจะดีอย่าง
ดีไงวะ
มันตรงกับวันพ่อพอดีแล้วก็วันอะไรแบบหลายๆอย่างที่แบบ
เขาหยุด
ที่เขาหยุดกัน
เขาหยุดหรือเขาต้องพาเด็กไปเฉลิมฉลองถือ
เออ
เออ
เทียน
เออประมาณนั้นอ่ะเอาแบบไปคุมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เบี้ยเลี้ยงเพิ่ม
ได้เบี้ยเลี้ยง 500ผู้บัญชาการเอาไปทัสี่
เขาไม่ให้กลับอยู่แล้ว เพราะเขาต้องใช้คน
วันไหนเขาไม่กลับหรอก
รุ่นพี่ 50
ใช่นี่เขาได้นี่เว้ย ช่วงน้ำท่วมไงผมก็ตอบ
กูไม่ส่ง
ตรงหมด
นู่น ไปตอบปุ๋ยโยนลงมา
MK ซุกี้
เต้นโชว์ดิเต้นโชว์ดิ MK ซุกี้
สุขอยู่ที่ใด
ลูกอยู่ที่ใด
บึ้มเลยบึ้มบึ้มบึ้ม
เอาใหม่ดิ
บึ้ม
แม่น้ำจิ้มไหม
สวยมาก
หน้าใหญ่
เจมึงถ่ายรูปเหอะ
เออ
กินให้หมดนะห้ามเหลือเศษ
ห้ามเหลือนะ
ถ้าเหลือเศษจ่ายเงิน
กูเหมามาแล้วด้วย
ไม่รู้มึง
หยิบ